โอ้ย ตัวมันไปเล่นแล้ว จี้ไว้ให้มันนะ จี้ให้มันนะ จี้เราให้กินแล้วนะ
เป็นบังซ่าคือวันนี้สุ
ตัดไม่บัง
โอ้ย
ฮะ นี่หม่องเลี้ยง
มันบ่มีหม่องเลี้ยงปลา ไอ้สิเราสิเลี้ยงหมูอยู่หม่องป้าทอมเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดคอกหมูอยู่ ฮะ ไข่แปรมาทุกตัวแล้วนะ รอบว่าหันไข่ทุกตัว
หลามไหลครับพี่น้อง หลามไหลไปนี่
เราอั่นบอกเออยู่ว่าอั่นหม่องนี้สิเฮ็ดคอกหมูได้เอกระเบื้องก็เอาหมูกองหั่นล่ะนะ
หลาม หลาม
หลาม หลาม มื้อนี้สายเขียว เอาบั้ง มื้อนี้ถือบั้ง สายบั้ง
ใส่หลายเลย มีปลาดุกใส่หลายเลย
แบ่งครึ่งนี่ละ สุกหมดมื้อละมื้อนี้ก็ได้ เอ็นกับเสานั่นล่ะ
เดี๋ยวมาเช้าๆ นี่ เมาแล้ว เราไป
เอาตาบินแล้วอยู่บ้าน
น้องปือ
น้องปือ
เอาไปกันเนาะนี่ สวัสดีจ้า ไปกันบ่
ว่านเมื่อก่อนอันดาก็ไปที่สวนทุเรียน สวนทุเรียนสีเขียว ถ่ายรูปโทรมาเลย
หลามไหลครับพี่น้อง
มาแล้วเนาะพี่น้อง นี่คือเมนูหลามปลาไหล เฮาสิมาชิมพี่น้อง นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ
เป็นหยัง เข้มบ่
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ มันหอม หอมบั้งไม้ไผ่ นี่ครับ เฮ็ดบั้งไม้ไผ่เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับเนาะ ตอนนี้
บั้งซ่าก็ได้บ่
บั้งซ่าก็ได้ เพราะว่าซ่าถูกกฎหมาย แต่ว่าให้แนะนำว่าเอามาหลามพี่น้องกินดีกว่า เพราะว่ามีข่าวมาแล้วว่า ถ้าเป็นนั่นเป็นนี่หลาย แนะนำให้เอามาหลามปลาไหลหลามหนูหลามหยังได้ สิดีกว่านะครับเนาะ เอาพ้อกัน EP หน้านะครับเนาะ ครับ